สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตร บนชน 10 หน่วยแล้วมา ไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ เตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาดูกันเลย มาเมื่อถึงแล้ว ไม่ได้วางไม่ได้ขากล้องเป็นกันเลย ตรงบ่ตรงบ่ ใช้นี้นะคะ หลักร้อยบวก5คงที่ สกปรกเวลา หลัก10ล่างบวก7คงที่ เข้าใจแล้วเนาะ นี้ ก็คือบวก5หลักร้อยบวก5หลัก10ล่างบวก7เขียนไว้แล้ว <laughs> เขียนไว้แล้ว บวกกันเลย ก็คือ5บวก5เป็น10เอา4ตัวดิ4ตัว เป็น2เป็น3เป็น4ไม่ถึง7เลย ผิดเด้อตัวนี้9เป็น4บวก7 9เลยนี่9บวก5เป็น14เอา4ตัวเดียวนะคะ บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7มา10หน่วยบนดิ เดี๋ยวจะเอา5บวก0ได้กับ5บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8 5บวก3ได้8 5แล้ว6 7 8บวก1เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1ต่อมา6บวก5เป็น11เอาแต่1มา12บวก1เป็น3บวก1เป็น4ต่อมาก็คือเหมือนกันเลย6บวก5เป็น11เอาแต่1มา2 3 4บวก1เลยค่ะบวก1บวก1 ลืมบวกไว้ให้ ดู5บวก4เป็น9บวก1เป็น10บวก1อีกก็เป็น1 1บวก1ก็เป็น2 5บวก5เท่ากับ10เอาแต่0มา0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น <laughs> 1บวก2เป็น3 1บวก5เป็น6 6บวก1มาเป็น7 7บวก1มาเป็น8 8บวก1มาเป็น9 5บวก6เป็น11เอาแต่1มา1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 5บวก5เป็น10ลืมเบิ่งเลยมีแต่เว้าอย่างเดียว5บวก5เป็น10เอาแต่0มา0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3นี่มีแต่5 5 5 5 5รวดเลย5บวก1 5บวก5เป็น10 1บวก0เป็น11 <laughs> เป็น1 2 3 5บวก5เป็น10เอาแต่0มา0บวก1ได้1 0บวก1บวก1ได้2 1บวก2ได้3 5บวก3เป็น8 5แล้ว6 7 8กันลืม8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก1ก็ได้1จบแล้วฝั่งนี้ มาดูคู่ ประกบกัน เข้าไปบ้างวะ8บวก7เป็น15เอา5มาตัวเดียว อันนี้ก็บวก1ด้วยค่ะบวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8มันไม่ชนกันเลย6บวก7เป็น13เอา3มาตัวเดียว3 4 5 6เดินแต้มมาเลยค่ะ0บวก7ก็ได้7 8 9 0เดินแต้ม1บวก1บวก1มาเลยค่ะ เอาบวกนี่แหละมันจึงไม่สับสน 4 บวก 7เป็น11เอาแต่1มา เดินแต้มมาก็2 3 4 7บวก7เป็น14เอาแต่4มาตัวเดียว4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 5บวก6เป็น หลายแล้ว7บวก7อีกเป็น14 4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7 9บวก7เป็น16 6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9 7บวก7เป็น14บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7ตาบ่เห็นหงใช่ไหม ตาบ่เห็นหง7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เป็น9บวก1เป็น10 10บวก1เป็น11เอาแต่1 7บวก3เป็น6 7บวก3 7บวก6เป็น3แต่7บวก6เป็น13เอาแต่3มาตัวเดียว3 4 5 6เดินแต้มมาเลยนะคะ7บวก4เป็น11 2 3 4เดินแต้มมาเลย7บวก3เป็น0 1 2 3 7บวก8เป็น5เป็น15นะคะ15เอาแต่5เดินแต้มมา1 6เดินแต้มมาอีก7 8เอา4ตัว บวก1บวก1 7บวก3เป็น10เอาแต่1เอาแต่0มาเดินแต้มเป็น1 2 3จบแล้วมาดู ตัวที่มัน ชนกันนะประกบเลย มาประกบกันเลย ก็คือ หลัก10มาที่7ฝั่งนี้ไม่เข้าออก7 9 ฝั่งนี้มีเลข6ฝั่งนี้ก็มีเลข6ออก63 456 456ออก3ด้วย ต่อมา95ฝั่งนี้มี9ฝั่งนี้มี5ออก95เอ้าเลขคือ เด่น10หน่วย เด่น10หน่วยนะคะ ฝั่งนี้มีเลข3ฝั่งนี้มีเลข0เอามันเป็นเลข ฝั่งนี้มีเลข6ฝั่งนี้มีเลข2ไม่ชนจับคู่เลย16สุด <laughs> 16 6 2 6นะคะ ฝั่งนี้ไม่มา มาหลักร้อยแทน ส่วนมาที่4มาหลักร้อย481มาที่หลักร้อยเลย ไปไม่ฮอดนะไปไม่ถึง8ฝั่งนี้มี9ฝั่งนี้ก็มี9 6 9 8ฝั่งนี้มี6ฝั่งนี้มีเลข1ออก16เนาะเลขมันเป็น10เป็นหน่วยเนาะ <laughs> ถ้าไม่ชนจับคู่กันนะคะ16ชุด อันนี้ก็ไม่ได้ชนกันเลย ฝั่งนี้มี9ฝั่งนี้ก็มี9ตัวนี้แถม0ด้วยออก90ฝั่งนี้มี3ฝั่งนี้ก็มี3ออก93ฝั่งนี้มี4ฝั่งนี้ก็มี0 6 0 4มันชนกันน้อยเลย มันเป็นเลขจับคู่เลย10หน่วยเลย ฝั่งนี้มี0กับ3ฝั่งนี้ก็มี0กับ3ออก0 3นี่ครบเลยชนกันครบเลย ต่อมาฝั่งนี้มี 3 ฝั่งนี้มี 6 6 3 6 จับไป 16 ชุด แล้วเอาเลขมาตัดเอาเนาะ เอาเลขดับมาตัดเอาเลย อันนี้ไม่ชนเลย ไม่ชนเลย ชนที่ 0 กับ 1 นะคะ ชนที่ 0 กับ 1 เอาไปเลย 8 จับคู่ให้เลยเนาะ 80 81 82 83 ชนที่ 0 นะคะ 90 91 92 93 เอาไปนี่แหละ ดูว่าตัวไหนจะมา ไม่ได้จับหมดเลย หลัก 0 กับหลัก 1 ชนกันนะคะ เอาไปนี่ สี่หาง ชนที่ 0 กับ 1 มันจะมา 91 ไหม 01 ไหม 81 ไหม 93 หรือว่าเป็น 99 93 เลยจ้ะ ชอบก็จัดไปนะคะ จับคู่ ไม่ชนจับคู่ แต่ก็ชน 0 กับ 1 อยู่ ชนไปที่ 0 กับ 1 0 กับ 1 นี่เอา 8 กับ 9 มาจับเลย อันนี้มันชนหลัก 10 อยู่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เซฟไว้เลยจ้า เอาสูตรมันไว้ สูตรง่ายๆ ยายรุณไม่ได้เอาบวกเยอะหรอก เพราะว่าถ้าบวกเยอะมันบวกผิด <laughs> ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขเลยผิด คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า